สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในวันนี้กล่าวในพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่ สิบเจ็ด ข้อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับผมให้หัวข้อว่าควบคุมคำพูดนะครับ พระคัมภีร์ตอนนี้ได้กล่าวในฉบับ สองพันสิบเอ็ด ว่า บุคคลที่ยับยั้งถ้อยคำของเขาเป็นคนมีความรู้ และบุคคลที่มีจิตใจเยือกเย็นเป็นคนมีความเข้าใจ แม้คนโง่หากนิ่งเสียก็นับว่ามีปัญญาเมื่อเขาปิดปากของตนก็นับว่ามีความคิด คำว่าจิตใจเยือกเย็นในที่นี้ไม่ได้หมายถึงฆาตกรเลือดเย็นนะครับคำว่าเยือกเย็นในที่นี้มาจากภาษาเดิมว่าคาคาเนี่ยนะครับแปลว่า เย็น เหมือนน้ำเย็นแล้วก็นิ่ง นะครับเราเองเคยมีประสบการณ์ที่เจ็บปวดเพราะคำพูดของคนบางคนหรือตัวเราเองเนี่ยนะครับที่พูดโดยไม่ได้คิดทำให้ตัวเราเองหรือคนอื่นนั้นเจ็บปวด เนื่องจากพูดไม่รู้จักสถานการณ์ไม่รู้จักกาลเทศะขณะเดียวกันเราก็คงจะเคยมีประสบการณ์ที่ดีที่เราสามารถควบคุมคำพูดแล้วก็คนอื่นควบคุมคำพูดได้มันเรารู้สึกชื่นชมไปด้วยกันพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงเรื่องการควบคุมคำพูดไว้สองประการหนึ่งก็คือการควบคุมคำพูดเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อไม่รู้ ว่าจะพูดอะไรต่อไป ไม่รู้ไม่มีอะไรจะพูดแล้วการนิ่งคือสิ่งที่ดีที่สุดจริงๆ พระคัมภีร์ในตอนนี้ได้บอกว่า คนบุคคลที่ยับยั้งถ้อยคำของเขาเป็นคนมีความรู้แน่นอนว่าการที่เราเองนั้น ไม่พูดออกไป ก็ดีกว่าพูดแล้วมีปัญหาเกิดขึ้น มีสุภาษิตไทยใช่ไหมครับพูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทองพี่น้องคงจะเข้าใจสุภาษิตนี้ดีมันเป็นภาพเปรียบเปรยของคนคนหนึ่งที่กำลังรอรับรางวัลจากผู้มีอำนาจหากพูดสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ออกไป หากจะได้รางวัลก็ได้เพียงแต่น้อยนิดนะครับแต่ถ้านิ่งอยู่เฉยๆเนี่ยนะครับอาจจะได้รางวัลมากกว่าเดิมดังนั้นเองเขาบอกว่า พูดไปสองไพเบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง บางครั้งอยู่เฉยๆก็เกิดผลลัพธ์ที่ดีกว่านะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเมื่อไม่มีอะไรที่ควรพูดออกมาการควบคุมคำพูดก็เป็นเรื่องสำคัญอันที่สองครับการควบคุมคำพูดมันเป็นโอกาสที่ทำให้เราได้ฟังได้เรียนรู้ อยู่เสมอ นะครับเนื่องจากผลที่จะเกิดขึ้นที่ดีกว่าเนี่ยนะครับการที่ควบคุมคำพูดเนี่ยนะครับมันเป็นการที่ทำให้เราได้ฟังได้เรียนรู้ ในพระคัมภีร์สองซามูเอลบทที่สิบหกข้อหนึ่งถึงสิบสาม ดาวิดเนี่ยนะครับ ก็ถูกคนคนหนึ่งนะครับด่าแช่งก็คือชิเมอีชิเมอีเนี่ยนะครับเป็นญาติของซาอูลดังนั้นเองเมื่อดาวิดขึ้นมาครองราชย์เขาก็แช่งด่าดาวิดครับว่าดาวิดเนี่ยนะครับเป็นตัวต้นกะเหตุทำให้ซาอูลเนี่ยต้องสิ้นพระชนม์ซึ่งความจริงไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกันเลยนะพระเจ้าเป็นคนจัดการซาอูลและดาวิดก็ไม่ได้ไปประหารซาอูลอะไรเลยซาอูลไปรบกับฟาลิสเตียเองไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับดาวิดเลยครับแต่ชิเมอีด่าแช่งดาวิดครับและ คนของดาวิดนะครับ อยากจะชื่ออบิชัยอบิชัยบอกว่าไปประหารมันดีไหมนะครับแต่ดาวิดนะครับก็ห้ามอบิชัยนะครับผมอยากจะ อ่านคำพูดของของดาวิดให้ฟังจากพระคัมภีร์ในสองซามูเอลบทที่สิบหกข้อสิบกับข้อสิบสองบอกว่า บุตรทั้งสองของนางเสรุยาเอ๋ยเรามีธุระอะไรกับเจ้าถ้าเขาด่าเพราะพระเจ้าตรัสสั่งว่าจงด่าดาวิดแล้วใครจะพูดว่าทำไมเจ้าจึงกระทำเช่นนี้บางทีพระเจ้าทอดพระเนตรความทุกข์ใจของเราและพระองค์จะทรงสนองเราด้วยความดีเพราะเขาด่าเราในวันนี้ ดาวิดกลับมองเห็นว่าการที่เขาถูกคนอื่นด่ามันเป็นโอกาสที่ทำให้เขาได้คิดมากขึ้นให้รู้ว่าพระเจ้าทรงพอพระทัยชีวิตของเขาอย่างไงที่พระเจ้าจะนำอย่างชีวิตของเขาต่อไปอย่างไรในความสงบเนี่ยนะครับมันทำให้เราคิดได้มากขึ้นผมเชื่อว่าดาวิดคง ทราบดีว่าปัญหาที่เขาเป็นวันนั้นมันเกิดขึ้นจากการที่เขาได้ทำผิดพลาดต่อพระเจ้าอย่างไรและเมื่อเขาทำผิดพลาดกับพระเจ้าปัญหาที่เกิดขึ้นมามันก็ทำให้เขาต้องเจ็บปวดตามมาดังนั้นเองเนี่ยนะครับดาวิดเรียนรู้จากคำพูด การควบคุมคำพูดเพราะเขารู้ดีว่าการที่ พูดการที่มีโอกาสจะคิดมากขึ้นมันทำให้เขาได้ฟังมากขึ้นเรียนรู้มากขึ้นและสามารถควบคุมคำพูดได้ขอพระเจ้าช่วยเราครับที่สามารถควบคุมคำพูดของเราได้ ใจพรครับ